พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรขออภัยครับพระเจ้าวรวงศ์ ขออภัยครับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณประทานพวงมาลัยดอกมะลิและน้ำอบไทยถวายแด่พระพิพัฒน์วชิราคมวิ หรือหลวงพ่อเจริญฐานยุตโตเจ้าอาวาสวัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซ้อจังหวัดอุดรธานี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายราชันสุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเชิญพวงมาลัยดอกมะลิพร้อมน้ำอบไทยประทานถวายแด่พระพิพัฒน์วชิราคมวิหรือหลวงพ่อเจริญฐานยุตโตเจ้าวาดวัดโนนสว่างเนื่องใน เทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 ณ พระวิหารเฉลิมพระเกียรติ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัด อุดรธานีได้จุดธูปเทียนบูชาพระเจ้าศรีสันเพชรรัตนาธร ที่โตมูบูชาและประกอบพิธีถวายราชสักการะเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ พร้อมเชิญพวงมาลัยดอกมะลิและน้ำอบไทยประทานเข้าถวายแด่พระพิพัฒน์วชิราคมวิ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระครูพิพัฒน์วิทยาคมอนุโมทนา จากนั้นพระพิพัฒน์วชิราคมวิ ได้ประกอบพิธีจุดธูปบูชาพระเจ้าแสนศึกอุดรไตรโลกนาถและพระประธานประจำวิหารซึ่งเป็นพระพุทธรูปเนื้อทองสำริดทั้งองค์หน้าตักกว้าง119นิ้ว และพระปางปากเข็ดล้านตื้อพระพุทธรูปคูบารมี แล้วนำผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีสงนามพระประธานพระเจ้าศรีรัตนทรง สัตนาคพระเจ้าศรีทิตยาสัตนาคและพระเจ้าศรีสันเพชรรัตนาธรซึ่งได้รับพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จประกอบพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปทั้ง3องค์เมื่อวันที่3ตุลาคม 2558